มันจะมันต่อนะครับสุกเกอร์ทิงแชมปโรค2017รอบ16คนหรือรอบที่2นะครับ Thank you, frame ผ่านไป4ี่เฟรมในวันนี้นะครับชอนได้เฟรมแรกรอนนี่ได้ไปสามเฟรมรวมเมื่อวานรอนนี่ทิ้งห่าง6กเฟรมนะครับขึ้นนำเกต่อสต้องการอีก4ี่เฟรมที่เหลือในวันนี้ทั้งหมดนะครับรอนนี่ <c oughs> เพื่อที่จะไม่ต้องเล่นในเซตชั่สุดท้าย แต่ถ้าเป็นชอนได้ทั้ง4เฟรมนี้จะไล่ามาเป็น7ต่อ9กนะครับก็เท่ากับว,ว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับยังพอได้ลุ้นในเซสชันสุดท้ายนะครับนะครับก็เท่ากับว,ว่ามีช่องว่างนิดเดียวนะครับยังพอได้ลุ้นในเซสชันสุดท้ายนะครับ มากมากินแดงหลุมเดียวกับดำนีดอาจารย์ว่างอ้าวลาทีนี้ถ้าเกิดวางน้ำหนักมากินแดงหลุมเดียวกับดำนีดต้องเป๊ะนะครับต้องเป๊ะนะเป๊ะโอเวอร์ครับอย่างนี้ส่วนชอนแทงไปเจ็ดสิบแปดสิบสี่เจ็ดสิบสามแปดสิบเจ็ดได้ไปคนละสี่เฟรนครับชอนได้